ไม่มีแฟนแมนยูเหลือแล้ว
มีแต่แฟนลิเวอร์พูลแล้ว แมนยูกลับบ้านหมดแล้วเหลือกูคนเดียว
อ้าวสวัสดีครับคุณแจ็คมาทำอะไรครับเนี่ย
คืนนี้ว่าจะแดกเป็ดสักหน่อย
อุ้ย
อุ้ยอะไรก็ผีแดกเป็ดไงพี่เอาเป็ดหนึ่งตัวครับ พี่น้อยกูจะแดกเป็ดมึงเว้ยคืนนี้นะเว้ยเป็ดเว้ยเป็ดเว้ยเฮ้ยเป็ดกาก
ถือว่าไงมึงอย่าคิดทะนงตัวไป
อยากเป็ดในบ้าน
กูบอกเลยไม่มีทางหรอก
เฮ้ยเป็ดกาก
สวัสดีครับทุกคน ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ จะมาเล่าโมเมนต์ดีๆให้ฟังก่อนนอน คือวันนี้มีเพื่อนหลายคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันหรือว่าไม่ได้เจอกันเนี้ย เขาทักไลน์มาหาผมคือไม่ค่อยได้คุยกันนะเขาก็แบบ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเราอะว่าแบบ ถ่ายละครเป็นไงบ้างปกติหรือยังทำงานชีวิตช่วงนี้ดีไหมอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบ แปลกใจอะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกดีอะเพราะมันคิดถึง feel เก่าเวลาที่เราอยู่กับเพื่อนอะเข้าใจไหมแต่ว่าแบบ พวกมันเป็นแฟนลิเวอร์พูล
ขอโทษนะ นี่มันบอลอะไรครับเนี่ย นี่ผมดูบอลอะไรอยู่ครับเนี่ย โอ้โหคุณจะมายิงแข่งเชลซีไม่ได้นะครับ โอ้โหบอลอะไรครับเนี่ย คุณ บอลอะไรครับเนี่ย งงมากแม่บอลอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย อายเขา เด็กเชลซีไม่กล้ามองเลยทุกคน บอลอะไรครับเนี่ย เด็กเชลซีไม่กล้ามองเลยทุกคน เด็กเชลซีไม่กล้ามองเลยบอลอะไรครับเนี่ย เชี่ยโหดไปปะวะ โอ้สงสารเลยอ่ะ โอ้เพิ่งดูประกวดนางงามโอ้เอาเว้ยขอไก่แตกมา เอาเว้ยโรโน่มาแล้วเว้ยไก่แตกมาแล้วคน อะไรวะ 5-1 ทุกคนเอากำลังใจช่วยแมนยูนะ จริงๆนะ เอากำลังช่วยนะเด็กแมนยูอยู่ไหนหมดเนี่ยไอ้พวกไอ้โจไอ้แจ็คหายไปไหนหมดเนี่ยยัดแค่ ช่วยเรานะเป็นกำลังใจให้นะ
ไม่เป็นไรครับทุกคนครับเดี๋ยวครึ่งหลังเราก็กลับมาชนะ 5-4 นะครับ
เศร้า ไปนอน
ครับ